น้องเรเชลกลับมาแล้ว สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวประจำสัปดาห์นั่นเอง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจที่เพื่อนรอคอยมาอย่างน้องเรเชล she come back แล้ว ในที่สุด she ก็กลับมาแล้วหลังจากหายจากหน้าสื่อไปนานนะ และก็ยังมีข่าวอีก The Mummy กลับมาอีกเช่นกันโอ้ช่วงนี้มีอะไรกลับมาเยอะนะ รู้สึกว่า The Mummy นี่ภาคสามนี่ทำไว้หนักมาก ตอนนี้เขาจะทำภาคสี่ เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดของมันเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาที่ข่าวแรกกันก่อนเลย ข่าวของน้องเรเชลเซเกอร์ของเรา น้องเรเชลเซเกอร์นี่ก็คือถ้าเป็นแฟนๆช่องเราจะรู้นะว่านี่คือท่อน้ำเลี้ยงหลัก
อืม
ในทุนช่องผู้สนับสนุนหลักของเรา เธอได้หายจากหน้าสื่อเนี่ยหลังจากที่ Snow White เละไม่เป็นท่า ได้เงินไปเพียงประมาณสองร้อยล้านเท่านั้น จากทุนมหาศาล ก็หลังจากนั้นเธอก็หายสาบสูญไปไปเล่นละครเวทีอย่างเอวิต้าอ่าแล้วก็เงียบๆไปเลยแทบจะไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น ล่าสุดออกมาสัมภาษณ์กับเกรเมอร์อะไรเงี้ย Woman of the Year เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาสัมภาษณ์อะไรกันบ้าง คือหลักๆแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์ครั้งนี้มันไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก แต่จะไปเจาะลึกที่ว่าช่วงนี้เธอเป็นยังไง และการแสดงของเธอเอวิต้าเนี่ยเป็นยังไง เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีโชว์มากถึงแปดครั้งต่อสัปดาห์นะ และเธอเป็นคนที่มีวินัยสูงมาก เธอบอกว่าเนี่ยออกจากโรงมาอะไรเงี้ย เธอแทบไม่พูดกับใครเลย ปกติเธอเป็นคนชอบดื่ม ก็ดื่มไม่ได้ ดื่มได้แบบนิดเดียว พูดง่ายๆคือเธอเป็นคนที่มีวินัยสูงมาก ซึ่งจริงเรื่องพวกนี้ก็เรารู้ๆกันอยู่แล้วป่ะต้น ถูกไหม เขาเป็นนักแสดงแบบชั้นครูชั้นเทพอยู่แล้วอะแต่ก็นั่นแหละมีปัญหาแค่ปากแจ๋วเฉยๆ ไปต่อไปต่อ แล้วยังบอกอีกนะว่าเนี่ยเธอเนี่ยช่วงนี้เป็นไงบ้างมาอยู่ลอนดอนมาแสดงนู่นนี่นั่นไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่าอากาศที่นี่ดีมีแต่คนสนับสนุนโอ้ดีไปหมดความจริงอากาศลอนดอนไม่ค่อยดีนะ แต่อยู่ดีๆ คนสัมภาษณ์ก็เอ่ยถึงแล้วสโนไวท์ล่ะเป็นยังไงบ้าง เธอก็ใช้คำนี้เลยนะว่ามันเป็น Apple Trauma ใช้คำนี้เลย โดยที่เธออีกก็บอกนะว่า เอ้ย ฉันไม่ค่อยได้ดูเรื่องไอ้ Snow White หรอกนะ แบบดูไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง แต่ว่าเห็นว่ามันขึ้นอันดับหนึ่งใน Disney Plus นี่นะมันน่ายินดีมากๆเลยเอาความจริงป่ะ กูไม่อยากจะแหกน้องเรเชลเลยเพราะรู้สึกว่าครั้งนี้น้องเรเชลนี่โตแล้ว
อืม
สัมภาษณ์ได้ค่อนข้างดี ตอนนี้เขาอายุยี่สิบสี่แล้วนะ บอกไว้ก่อนในบทสัมภาษณ์เขาถามเอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบสี่แล้ว ตอนนี้น้องอายุยี่สิบสี่แล้ว เออ ไม่อยากจะแหกน้องเท่าไหร่นะ แต่ว่า Disney Plus เนี่ย Snow White ล่าสุด อินเกอร์เราทำไว้พอดีมันมีข้อมูลพอดีนะ Snow White ฉายได้ทั้งหมดทั้งสิ้นติดอันดับนะ ตอนนั้นติดอันดับ Nielsen Chart อยู่ที่อันดับห้า ได้เวลารวมอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน minute ซึ่งถามว่าดีไหม มันก็ดีแหละมันเป็นอันดับหนึ่งของ Disney Plus แต่ถ้าถามว่า success ขนาดนั้นไหมก็บอกว่าไม่ต้องบอกว่าห่วยด้วยซ้ำเพราะว่าความจริงแล้วกัปตันอเมริกาสี่หรือ Thunderbolt ทำ ทำเวลาอยู่ถึงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อยนิดๆด้วยซ้ำคือพูดง่ายๆว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เอออย่างกัปตันอเมริกาสี่ที่เขาว่าแย่ Thunderbolt อันนี้ Thunderbolt ชอบส่วนตัวมากๆก็ยัง success กว่า Snow White เยอะ ใช้คำว่านี้เยอะส่วนอันดับหนึ่งของ Nielsen Chart week นั้นที่ Snow White ติดนะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ห่างกับ Snow White เท่าตัว
อืม
อืมก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเรเชลบอกว่าเอ้ยเป็นอันดับหนึ่งของ Disney Plus เลยนะจริงแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้ดีขนาดนั้น คุณต้นไม่เงียบเลยว่ะ
ฮะ
ยังไม่หายป่วยอีกเหรอ
ยังยังเมื่อวานใส่ไปเยอะไปหน่อย
ใส่เยอะไปหน่อยเดือด The Witcher ไปนิดนึง
ใช่
แล้ววันนี้ลอยกระทงไปลอยไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปอะ
เอ้าไม่ไปลอยวะ
ไม่ไหวเอาสไปผมคงไปลอยอังคารแทน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะก็ให้กำลังใจคุณต้นนะครับกดไลค์กดแชร์บริจาคค่ายาคุณต้นได้นะครับ
<laughs>
นี่กูไปเรื่อยเลยสนับสนุนค่ายาคุณต้นได้นะครับ Super Thanks กดได้เลย อ่ะกลับมากลับมากลับมาที่น้องเรเชล เออลืมบอกไป เอฟ สี่ เข้าแล้วนะ
อืม
เอฟ สี่ เข้าวันนี้นะ ใครอยากดู Fantastic Four First Step สามารถหาดูได้แล้วใน Disney Plus นะจ๊ะ อ่ะ กลับมาที่น้องเรเชลน้องเรเชลก็ยังบอกนะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เธอเรียนรู้เกี่ยวกับ Snow White เนี่ยประสบการณ์ที่ได้มาเลยคือเธอบอกว่าบางทีเนี่ยพลังงานด้านลบเนี่ยมันก็ดังกว่าพลังงานด้านบวกนะ นี่เป็นเหยื่อซะแล้ว เอาความจริงไม่อยากจะสับน้องเรเชลมากแต่คือความจริงแล้วที่น้องเรเชลโดนพลังงานด้านลบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าน้องปล่อยพลังงานด้านลบใส่ชาวบ้านก่อนนะวะ
อ่ะ <laughs>
ถูกป่ะ
อ่ะ
ถูกป่ะน้องซัดพลังงานด้านลบใส่ชาวบ้านรัวๆรัวๆรัวๆเลยน้องเลยได้พลังงานด้านลบกลับมาอันนี้ก็ถือเป็นบทเรียนนะนะถือเป็นบทเรียนที่เขาจะต้องเรียนรู้และเติบโตสำหรับนักแสดงที่มีฝีมือแบบน้องเรเชลพี่ว่ายังไงก็น่าจะ
อืม
comeback ได้ อ่ะกลับมาที่น้องเรเชลและเอวิต้าเขาก็โม้กันถึงว่าเอวิต้าเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก เออพอพี่ไปเช็คมาดูแล้วตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวว่า fail เนี่ยจริงตอนแรกนี่คือตั๋วขายแทบไม่ได้แบบตอนนั้นกระแสยังแรงอยู่แต่พอเล่นเล่นไปมีกระแสปากต่อปากมากขึ้นว่าเล่นดีก็เขาเก่งอะนะเล่นดีมีคนสนใจหลังๆก็คือรอบเต็มนะหลังๆก็คือ success ค่อนข้างมากแล้วก็มีจุดขายอยู่ก็คือซีนที่ระเบียงที่เขาจะออกมาร้องข้างนอกที่ถนนเลย
อืม
เออออกมาแสดงที่มีดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งว่าเฮ้ยอย่างนี้คนจ่ายตังค์ดูข้างในไม่ด่าเอาวะ
อ่ะ
อ่าเพราะว่าคนจ่ายตังค์ต้องดูจอไอ้เหี้ย
อ่ะ
เขาแซวกันคนจ่ายตังค์ต้องดูจอส่วนคนคนดูฟรีข้างถนนได้ดูของจริงอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนมาดูซีนระเบียงเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะ ตอนแรกกูตกใจเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงวะมันบรรจุพอเหรออ๋อหมายถึงว่าแวะเวียนมาดู
อืม
แบบนับคนเดินผ่านอะ
อ่ะ
นับคนเดินผ่านมาดูอะบอกเป็นแสนเลยไอ้คนสัมภาษณ์ก็ถามว่าเอ้ยแล้วมีคนตะโกนด่ามีคนแบบกวนไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เลยเนี่ยเงียบมากทุกคนให้เกียรติฉันแสดงมากแบบได้ยินเสียงเข็มตกเลยอะไรเงี้ยคือทุกคนเงียบแล้วมาดูเยอะแยะและสนับสนุนเขามากเอาจริงนะนี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่มาฉายที่ไทยไม่ได้มาแสดงไทยไม่ได้มึงว่าถ้ามาที่ไทยเหลือไหม
อืม ไม่เหลือ
มึงว่ามาที่ไทยเหลือไหมไอ้น้องร้องอยู่ มาชัวร์ แต่ก็นั่นแหละแล้วมันก็มีการคุยกันสบายๆว่าไอ้ชีวิตในกองว่าเป็นยังไงบ้างประสบการณ์เป็นยังไงบ้างซึ่งน้องก็ตอบออกมาได้ค่อนข้างดีใช้คำนี้เลยว่าค่อนข้างดี โตขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าเกี่ยวกับ อะไรมากมายเพิ่มเติมก็ประมาณนี้ใครอยากอ่านฉบับเต็มก็ไปหาอ่านได้นะครับไปที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าข่าวนี้น่าสนใจใช่หยอกเหมือนกัน กับข่าวของ The Mummy The Mummy เนี่ยเป็นหนังเขาเรียกว่ายุคไหนนะ
สองพัน
ยุค สองพัน นะ
อืม
ยุค สองพัน ที่มีคนชื่นชอบมากมายผมเองก็ชอบเช่นกัน
โตมากับมัมมี่
แล้ว ใครๆก็โตมากับมัมมี่ต้นมึงเนี่ยยังช้าด้วยซ้ำ
ตอนนี้เออ น่ะ
เออกูเนี่ยโตมากับมัมมี่ของจริง
อ่ะ ผมทันดูก็เป็นยุคหนังแผ่นแล้วไม่ได้แบบทันดูในโรง
เออของกูเนี่ยมัมมี่เลยต้องบอกว่าตอนนั้นอะแบรนดอนเฟรเซอร์นี่
อืม
เท่มาก
เท่
เออแบรนดอนเนี่ยเท่สัสๆแบบหือแต่ก็อย่างว่านะครับมีดราม่าเกิดขึ้นในชีวิตเขาทำให้เขาหายสาบสูญไปอ่าถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวไว้วันหลังไว้เล่าให้ฟังแล้วกันนะอ่าแต่ว่าเขาก็หายสาบสูญไปนานมากแล้วล่าสุดก็เพิ่งกลับมา
อืม
เล่นเรื่องอะไรนะ
The Whale
The Whale ที่ได้รางวัลไปใช่ไหม
ใช่ได้ออสการ์ไป
ได้ออสการ์ไปที่เล่นเป็นคนป่วยมีปัญหากับครอบครัวเออคนป่วยแบบอ้วนติดเตียงเลยอะไรเงี้ยมีปัญหากับครอบครัวดีนะหนังหนังดีมากแต่ว่าถ้าใครตั้งใจไปเสพเกี่ยวกับเนื้อหาประมาณนี้ก็จะชอบแต่ถ้าใครไม่ได้ชอบแนวนี้ก็อาจจะอ่อมได้เหมือนกัน
อืม อืม
อ่ะกลับมากลับมาโดยที่เขาบอกว่า The Mummy ภาคนี้นะจะกลับมาทำเป็นภาคต่อจากภาคสามไอ้ภาคสองเว้ย
อืม
ภาคต่อจากภาคสอง
ปล่อยเบอร์ภาคสามไป
เห็นเขาบอกปล่อยเบอร์ภาคสามเชื่อแต่กูเสียดายนางเอกภาคสามว่ะ
<laughs>
น่ารักน้องน่ารักมาก Movie Empire Approve ครับผม น่ารักแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือเห็นว่าทั้งคู่พระนางทั้งแบรนดอนและ เรเชลไวส์ ก็จะกลับมาทั้งคู่ เชี่ย ดีนะเว้ย
อืมระดับตำนานตามทั้งคู่เลย
แต่คือตอนนี้เอ่อตัวนางเอกเรเชลอย่างเงี้ยยังสวยอยู่นะ
อืม
แต่แบรนดอนกูเนี่ยแผลแล้วนะ กำลังคิดอยู่ว่ามันจะมาทรงไหนประมาณไหนต้องกลับไปฟิตไหมต้องกลับไปฟิตขึ้นมานิดนึงไหมเออเพื่อที่จะมารับบทแอคชั่นนิดนึงแต่โดยรวมแล้วพี่มองว่ามันอาจจะเป็นการส่งไม้ต่อถูกปะ
อืมน่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าเพราะแกก็ไม่น่าจะไหวขนาดนั้นแล้วอะ
เออน่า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 จะไหวนะเออ แต่ว่าพี่มองว่าน่าจะเหมือนตอนภาคสามอ่ะเหมือนทำภาคสามรีเมคกับพี่ว่า
อ๋อ
คือเอาลูกชายมา
อ่ะ
เอาลูกชายมาแล้วก็มาส่งไม้ต่อเลือกลูกชายมาดีๆนะครับนี่ cast มาดีๆมาส่งไม้ต่อโดยที่รอบนี้นะครับจะให้ผู้กำกับคู่หูชื่อดัง
อืม
เอ่อคุณแมทกับไทเลอร์ที่เคยกำกับเรื่องเอ่อ Ready or Not
อ่ะ
อ่าหรือ Scream ภาคใหม่ ซึ่งเป็นเซียนสยองขวัญแล้วก็แบบสนุกแบบแอคชั่นรถไฟเหาะไปเลย
อืม
ใครใครเคยดู Ready or Not จะเข้าใจ
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีภาคสองแล้วด้วยใช่
ใช่ ตอนจบพี่แบนดอนก็ออกมานั่งสูบบุหรี่อยู่
เดี๋ยวไม่ใช่หลังจากหลังจากกระทืบซอมบี้ตายหาหมดใช่ไหม
<laughs> นั่งสูบบุหรี่หน้าพีระมิด
แต่ ปวดจะปวดแต่ก็นั่นแหละคือน่าดูค่อนข้างมากนะ
อืม
เออตอนนี้ก็คือแฟนๆของ The Mummy ก็ตื่นเต้นแล้ว
ใช่
หลังจากที่มี The Mummy Tom Cruise วิ่งมาก็ทำให้แฟนๆร้องไห้ไปกันเยอะ Dark Universe
อืม
เป็นจักรวาลที่เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็จบลง
เกิดปุ๊บติดปั๊บ
เออแล้วก็จบลงเร็วด้วยเช่นกันเออแต่ก็คราวนี้ไม่เหมือนอย่างนั้นคราวนี้ไม่เหมือนอย่างนั้นอันนี้น่าจะเป็น stand alone
อืม
อาจจะเป็นจักรวาลมัมมี่ใหม่ของตัวเองเลยไม่น่าจะเป็น Dark Universe Universe แล้ว ก็น่าสนใจนะครับใครรอดูก็รอดูได้เลยอ่ะข่าวอย่างอื่นอีกเล็กน้อยแล้วกัน เสือกวาดรายได้ทะลุแปดสิบล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครยังไม่เคยดูลองไปดูได้นะครับผมยกผมกับคุณต้นยกให้เป็นหนังไทยที่สนุกที่สุดในปีนี้เลย
อืม
นะ ปีที่แล้วมีธี่หยดปีนี้ก็มีเสือนั่นเองอีกนิดนึงแล้วกัน Green Lantern อ่าเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงกับซีรีส์ของ Green Lantern ในจักรวาลเจมส์กันนะนะอ่าโดยที่ผู้กำกับเนี่ยเขามาบอกเองเลยว่าเนี่ยจะกลายเป็นหนังสายลับอ่าคู่หูเดินทางโดยที่ตัวแหวนเนี่ยจะบอกถึงตัวตนของแต่ละคน
อืม
อย่างเช่นแบบตัว Hal Jordan ก็จะเป็นแบบเลือดร้อน
อืม
เออเป็นเลือดร้อนอยากจะต่อยทุกคนด้วยกำปั้นสีเขียวอันทรงพลังนะแต่ถ้าเป็นใครดูการ์ตูนมาก็จะรู้ว่าจอห์นสจวต แกจะนิ่งขรึมหน่อยแกจะมีแบบแผนหน่อยพลังของแกก็จะไปเป็นสุขุมนุ่มลึกมีการใช้ skill ที่วางแผนมากกว่า
อ่ะ
มีสไตล์มากกว่าเออโดยโดยที่ซีรีส์ทั้งหมดจะมีแปดตอนเป็นแนวนักสืบ comedy อะไรพวกนี้ไปนะครับโดยที่เราจะได้ดูกันภายในปีหน้านี่แหละ ยังไงก็รอติดตามชมได้เลยสำหรับแฟนๆนะสำหรับแฟนๆใครรอชมอยู่ก็รอชมได้เลยนะครับผมอ่ะคุณต้นทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมคนป่วย
ก็นั่นแหละผมก็จากข่าวฟังมาก็รอมัมมี่อยากดูมัมมี่มาก
อ่าอยากดูมัมมี่
ขอขอไว้แบบภาคหนึ่งภาคสองกลับมารู้สึกว่าสองภาคนั้นกำลังดีเลย
เออขอแบบนั้นเลยอารมณ์แบบนั้นต้องเอาเดอะร็อกกลับมาเล่นไหม
ก็จริงๆก็เอากลับมาได้แล้วก็ไม่ติดนะ
เดอะร็อกต้องมาแล้วว่าเอ้ยจริงๆนะเว้ยเหมาะที่จะเอาเดอะร็อกมานะเว้ย
อืม อ่ะใช่
จริงป่ะถ้าเป็นหมอมัมมี่สามแล้วอ่ะมันต้องมีสกอร์เปียนคิงแล้วป่ะ
อืม
เออคือมันน่าสนใจมากเพราะไอ้เหี้ยมึงจะให้ไปกระทืบไอ้ตัวเดิมก็ไม่ไหวเบื่อแล้ว
ใช่
เมื่อยตีนแล้ว
สรุปเขาเปลี่ยนโลไปแบบแนวดินแดนแบบแอสเท็กอย่างเงี้ย
เอ้ยก็น่าสนใจเปลี่ยนได้หลายอย่างทำได้หลายแนว
อืม
จีนพอแล้วดูแล้วไม่ work
อืม
จีนพอแล้วเราไปแนวอื่นได้
อ่ะ
เออแต่กูขอ The Rock อะ
อ่ะ
ขอ The Rock เดี๋ยวอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเอออย่าลืมนะพรุ่งนี้เรามีไลฟ์ อย่าลืมมาเจอกันหนึ่งทุ่มตรงนะพรุ่งนี้โดยที่เราจะขยี้ Zomvival ที่ผมไปนั่งดูมาเป็นล้านรอบเหมือนไอ้เหี้ยไม่ต่างอะไรจากกูทำวิทยานิพนธ์จบเลยวะจริงๆนะเหมือนความรู้สึกเหมือนกูเขียนเล่นจบอีกครั้งเลยแต่ก็นั่นแหละแล้วก็มี
อืม
Predator Badlands ที่เดี๋ยวจะดูมาและรีวิวให้ฟังนะครับ อ่ะยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้มีความเห็นไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับคุณต้น
อ่าแล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบเรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ได้เห็นคุณต้นไหมคุณต้นป่วยแย่แล้วส่งกำลังใจได้นะครับ Super Thanks ได้นะครับคุณต้นแบบไม่ไหวแล้ว ส่งข้าวมาม่าให้ผมทีอะไรอย่างงี้วันนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ